สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับวันนี้ก็มาเปิด ฝากรับฝากผสมแล้วก็เปิดจองลูกนะครับเจ้า เขียวเสียวไหมจร๊ะพี่นะครับเจ้าเขียวตัวนี้นะครับก็เป็นไก่หนุ่มที่ผมเพิ่งนำเข้ามานะครับตัวนี้มันก็ได้ความได้เข้ามาด้วยความบังเอิญนะครับก็ไปเห็นแล้วเราชอบสีเขียวอยู่แล้วนะครับด้วยกับเดือนนี้เป็นเดือนเกิดเรานะครับแล้วก็ เห็นไก่ตัวเนี้ยลักษณะท่าทางทรงรูปร่างสวยครับก็เลยนำเข้ามาปรากฏว่าตัวเนี้ย เป็นลูกเคแมน แชปคู่เกิดเรียวมะนะครับก็เป็นเคแมนชุด วี ไอ พี นะครับที่ท่านสสแกรังสรรค์ขึ้นมานะครับ แล้วก็แบ่งปันลงมาที่พี่เก่งทายาทมังกร นะครับผมก็ได้แบ่งต่อจากพี่เก่งทายาทมังกรมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นมือที่สามนะครับแล้วตัวเนี้ยเขาก็มีสามสายเลือดอยู่ในตัวเดียวกันนั่นก็คือแชป เอ้ยเคแมนแชปคู่เกิดเรียวมะซึ่งเป็นสายที่ท่านสสบอกว่าเป็น ยุคสมัยใหม่นะครับของอ่า พ่อไก่ในโกเซมฟาร์มซึ่งมันรวมอยู่ในตัวนี้ก็คือ three in one นะครับจริงๆผมจะตั้งชื่อว่าเบอร์ดี้นะครับแต่ก็ยัง นึกก่อนว่าเดี๋ยวให้เพื่อนประกวดแต่งชื่อแข่งขันชื่อกันอยู่นะครับก็วันนี้นะครับ test แล้วนะครับ test แล้วอะไรแล้วก็เป็นไก่ step ดีแข้งหน้าดี นะครับ step ดีแข้งหน้าดีเบอร์แข้งดีนะครับตัวนี้เข้ากับสายที่เรามีอยู่นั่นก็คือสายเจ้าพายุนะครับก็เลยนะครับจะมาแจ้งเพื่อนๆสมาชิกวันนี้ว่า อ่า ตัวเนี้ยพี่เอสนะครับพี่เอสที่มือบีของผมเนี่ยแกชอบตัวนี้มากแล้วแกก็คัดลูกสาวพายุมาใส่ไว้สิบแม่นะครับเป็นการพัฒนาล่วงหน้านะครับไว้สิบแม่ประเอิญนะครับเราก็แอบพูดกัน แล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกสนใจจองมาหลายคู่แล้วนะ นี่ก็ประมาณ ห้าหก คู่นะครับผมเปิดอยู่คู่ละ สองพันหกร้อย นะครับรวมส่งนะครับราคาแบบโคตรโปรโมชั่นคุณจะได้หลานเคแมนหลานแชปหลานเลียวมะแล้วก็หลานพายุในตัวเดียวกันนะครับสี่ สี่สายเนี่ยนะครับในราคาแค่ สองพัน หกร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับหรือใครที่มีแม่ไก่มาอยากฝากผสมเนี่ยเอาเฉพาะ คนเงินน้อยๆหรือคนที่ชื่นชอบตัวเนี้ยในสายพันธุ์ตัวเนี้ยนะครับ ที่บอกว่าเอ่ออยากได้ชอบนะครับผมรับฝากผสมเนี่ยอยู่ที่คอกละ สี่พัน บาทนะครับ อันนี้ไม่รวมค่าเดินทางนะไม่รวมค่าเดินทางนะคอกละ สี่พัน บาทแล้วประกันให้ห้าตัวนะครับรับประกันให้ห้าตัวนะครับตกตัวไม่ถึงพันนะครับตกตัวไม่ถึงพันได้เท่าไหร่เอาไปเลยนะครับหรือใครอยากจองลูกเนี่ยคู่ละ สองพันหกร้อย สองคู่ก็แค่ สี่พันหกร้อย นะ อ่าสองคู่แค่ สี่พันหกร้อย หรือมารับเอาเนี่ย ก็แค่ สองพัน นะครับคุ้ม หนึ่งหลานเคแมนสองหลานแชปสามหลานเลียวมะซึ่งเป็นสายที่อยู่ในบนบนของ โกเซมฟาร์มแล้วก็ตัวเนี้ยผมเตะแล้วผม test แล้ว เห็นพลังแข้งแล้วเห็นแข้งหน้าแล้วเห็นสไตล์แล้วนะครับ ตำแหน่งดีหัวสูงนะครับ หัวสูงพัฒนาง่ายแข้งดีมีแข้งหน้านะครับ แล้วเอาใส่ลูกสาวพายุเข้าไปเนี่ย นะครับ มันจะไปไหนเสียนะครับสำหรับไก่ตัวเนี้ยรูปร่างช่วงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองโลเจ็ด สองโลแปดได้นะครับสองโลเจ็ด สองโลแปดได้แน่นอนนะครับ สวยครับตัวนี้ครับ เจ้าเขียวเสียวมันเจ้าพี่นะ ตอนนี้ชื่อชั่วคราวก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มานะครับ โดยอ่า ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้ หรือไม่ก็ ส่ง inbox มานะครับผมก็ฝากด้วยครับสำหรับเจ้าเขียวเสียวมิจ๊ะพี่